ชาวบ้านก็ไม่ว่า นี่มากันยังไงเนี่ยมากันยังไงเนี่ยตอนนี้รู้กันหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเขารู้หมด
ขณะนี้อาตมาจะเข้าวัดแต่ละครั้งถ้าจะเข้าไปเนี่ยเขาจะปิดวัด ฉะนั้นเมื่อมีการปิดวัดอาตมาก็เดือดร้อนไม่สามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้
พระครูพิสุทธิวรากรได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการเจ้าวาดวัดบางคลานในวันที่ 17 ตุลาคม 2557 หลังพระครูวิสิตศรีราภรณ์ถูกคำสั่งปลดจากเจ้าวาดเพราะถูกนายชเวงชัยรัตน์ซึ่งเป็นไวยาวัจกรและนายพรปั้นเพ็งร้องเรียนเรื่องการบริหารเงิน
25 ข้อก็เมื่อเราเจอเรื่องนี้เราก็ถือโอกาสสืบเรื่องหลายๆเรื่องเลยว่าเมื่อมันมีคนงานในวัดมาบอกอาจารย์มันมีเรื่องนั้นด้วยนะเรื่องนี้ด้วยนะเราก็เข้าไปดูก่อนมันจริงไหมปรากฏมันจริง มันจริงเราก็ใส่ไปเลย ใส่ไปนั้นไปใน25 ข้อแล้วผมเองอ่ะ ผลออกมาก็ พระเขาช่วยกันไงตัดสินว่าหย่อนยานใช้เงินไม่ใช้เงินเรียกบริหารจัดการเงินไม่ถูกต้องแต่ถ้ามาตรวจบัญชีจริงๆแล้วจะเห็นเลยว่าบัญชีการเงินของวัด อดีตเจ้าวาดไม่เคยเซ็นจ่ายแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่ปี 2554 ถึง 57
ในช่วงที่พระครูวิสิตศรีราภรณ์ถูกร้องเรียนนั่นเองก็ได้แต่งตั้งให้นายไพฑูรย์ชัยรัตน์ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายชเวงชัยรัตน์และนายพรปั้นเพ็งขึ้นเป็นไวยาวัจกรอีกคนโดยนายไพฑูรย์ระบุว่าพระครูวิสิตศรีราภรณ์ขอให้มาช่วยเพราะถูกใส่ความ
เริ่มเดิมเลยนะ ไม่มีเรื่องอะไรมีเรื่องมีอยู่คู่มันเลิกไปแล้วอย่างเช่นกำนันทรงอะไรรุ่นก่อนนะฮะ เขามีเรื่องกัน ก็เลิกกันไปแล้วทีนี้มาตอนหลังเนี่ย คนบุคคลคนหนึ่งเนี่ย ที่เขาพูดง่ายเขาชอบกินหัวคิวพูดงั้นเลยแต่ผมไม่ออกชื่อเขานะ เขาชอบกินหัวคิว จะทำโน่นทำนี่ในวัดแต่กรรมการเขาทำไม กรรมการเขาก็ประชุมกัน ไม่ให้ทำ อย่างเช่นป่าปาอย่างเงี้ยป่าปาเขาก็ให้กรมทรัพย์พวกอะไรมาทำ แล้วก็ไม้ที่สร้างอยู่บน กุฏิ ศาลาทรงไทยเนี่ย เขาจะให้ไปซื้อไม้พวกเขาเนี่ย เราก็ดูว่าส่งคนไปดูแต่ไม้เนี่ย มันไม่ได้ตามสเปคที่เราต้องการ แล้วก็มันแตก เราก็ไม่เอาเขาก็มาโหเครื่องอะไรเงี้ย แล้วปี55ก็มาจะเปิดสั่งจองทำไม คนเดียวกินเปอร์เซ็นต์คนเดียว กรรมการเขาเรียกประชุมหมดเลยประชุมกัน ต้องเข้ามา จำหน่ายไปหลายๆคนไปที่ทั่ว พวกไอ้ลูกศิษย์ พวกพระพวกอะไรบางทีเขามีพวกจำหน่ายพระอะไรก็มีรู้จักคนเยอะๆนะก็กระจายไปทั่ว เขาเครื่องเลยแต่เนี้ย เสร็จแล้วมา ฟ้องไปเลยฟ้องหลวงพ่อ
ภายหลังการไต่สวนได้เพียง1 เดือน เจ้าคณะจังหวัดมีคำสั่งปลดพระครูวิสิตศรีลาภรณ์และแต่งตั้งพระครูพิสุทธิวรากรขึ้นเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางคลานในวันที่ 17 ตุลาคม 2557 โดยกลับไปแต่งตั้งนายพรปั้นเพ็งกลับมาเป็นไวยาวัจกรอีกครั้งกลายเป็นปมขัดแย้งกับฝ่ายชาวบ้านที่สนับสนุนพระครูวิสิตศรีราภรณ์เพราะเชื่อว่าเจ้าวาดถูกใส่ความเหตุดังกล่าวทำให้ชาวบ้านไม่ยอมรับเจ้าวาดรูปใหม่และนายพรปั้นเพ็งกลายเป็นความขัดแย้งจนถึงปัจจุบันมีคดีฟ้องร้องกันไปมาเรื่องความไม่โปร่งใสของการบริหารจัดการเงินวัดทั้งสองฝ่ายขณะที่ชาวบ้านซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการบริหารวัดเพียงแต่สนับสนุนเจ้าวาดรูปเดิมและไม่ยอมให้เจ้าวาดรูปใหม่เข้าวัดถูกฟ้องเรื่องการบุกรุกวัดนับมากกว่า 40 คดีกลายเป็นปมลึกทั้งสองฝ่ายมาจนถึงปัจจุบัน